ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดมีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาครับ บอกว่าถามแบบไม่แซะทำไมน้องอุ๋งอิ๋งถึงดัง และครองใจแฟนคลับมากมายขนาดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ที่เข้าไปแซะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ บอกว่าอุ๋งอิ๋งคือใครอ่ะไม่รู้จักนะครับ ครองใจใครคะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่แซะนะครับ แล้วก็คือคนที่น่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบน้องหรือว่าอิจฉา อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะนะครับ ต้องขอชื่นชมพี่ละน้อยครับ พี่ละน้อยเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ปกป้องน้องโดยบอกว่า มาสัมผัสจริงๆ แล้วจะรู้ครับว่าน้องน่ารักมากๆ สมกับเพื่อนดังอยู่นะครับ อยากให้เปิดใจน้องก่อนอย่าอคติครับสำหรับคนที่อคตินะครับเรียกได้ว่าคือมีคนรักนะครับ ก็ต้องมีคนอคติเป็นธรรมดาเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมองข้ามไปแล้วสำหรับคนที่อคตินะครับเนาะอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยบอกว่าไม่มีคนดีที่ไหนที่จะไม่ชอบคนดีนะทุกคนเนาะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ หลังจากนั้นแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะสิครับบอกว่าไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยมีทีวีหรือเปล่าทีวีเข้าถึงหรือเปล่า อันนี้เห็นด้วยมากๆนะถ้าคนที่ไม่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ต้องพิจารณาแล้วว่าบ้านตัวเองเนี่ยมีทีวีหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้น้องคือออกทีวีบ่อยมากๆ แล้วก็ออกข่าวเนี่ยแทบจะทุกสำนักกันเลยทีเดียว หรือนะบางคนก็ไปคอมเมนต์แบบว่าอินเทอร์เน็ตไม่ถึงหรือเปล่าคะนู่นนี่นั่นนะครับ คนที่เข้าไปปกป้องน้องเนี่ยเรียกได้ว่าจะแทบจะ 99% กันเลยทีเดียวนะครับที่เข้าไป ตอบนะครับกับกระทู้นี้นะทุกคนต้องบอกได้ว่าเป็นกระทู้กลุ่มปิดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการที่อุ้มเอามานำเสนอก็คืออยากให้รู้ว่าคนรักน้องในกลุ่มปิดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากๆแทบจะ 99.9% เลยก็ว่าได้ แล้วก็คนที่ไม่รักน้องเนี่ยก็แค่ 0.009% เท่านั้นครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้ต้องบอกว่า พอดีเห็นพี่คอมเมนต์พี่ระน้อยเนาะที่เข้าไปปกป้องน้อง เราก็เลยชื่นชมครับ ชื่นชมรุ่นพี่ที่มีต่อรุ่นน้องนั่นก็คืออาระของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนและต้องบอกได้ว่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าสิครับนะ เนี่ยบางคนก็บอกว่า ไม่ดังสำหรับคนที่ไม่ชอบจบนะครับ แต่ทำไมได้ตั้ง2รางวัลนี่นะครับก็คือมีคอมเมนต์แบบนี้ด้วยที่บอกว่านะไม่รู้จักได้ยังไงน้องได้คว้าตั้ง2รางวัลและไม่ดังได้ยังไงคว้าตั้ง2รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการันตีได้เลยเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีแฟนคลับ FC เยอะแล้วก็ทั่วประเทศจริงๆครับคือมีโอกาสได้พูดไปหลายครั้งแล้วกับความโด่งดังของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะไม่ว่าจะเหตุเกิดจากการ เขาเรียกว่าอะไรเหตุการณ์รุมรถตู้นะครับเหตุการณ์ที่น้องลงมาแล้วแบบแฟนคลับกรี๊ดกราร์ดต่อคิวขอถ่ายรูปนะครับก็ต้องถือได้ว่า ถ้าบางคนที่เขาไม่ได้ติดตามโซเชียลจริงๆ เขาก็อาจจะไม่ทราบนะเหมือนที่คนมาคอมเมนต์เนี่ยเขาอาจจะไม่อย่างที่บอกว่าอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงทีวีเข้าไม่ถึงประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้คนที่อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงด้วยกันแล้วกันนะครับต้องบอกได้ว่าเมื่อวานนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสเข้าไปจัดรายการวิทยุนะครับขึ้น103นะครับ FM ต้องบอกได้ว่าโอ้โหแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจอุ้มอิ้มเยอะมากๆเมื่อวานต้องขอขอบพระคุณทุกคนอีกรอบแล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิดเพลงน้องแล้วก็เพลงบอสโจบ่อยเหมือนกันแล้วก็บอสโจก็ได้มีการมาแชร์ให้นะครับเมื่อวานนี้บอสโจน่ารักกับอุ้มอิ้มมากๆแล้วก็ต้องบอกได้ว่านะเป็นคนเป็นบอสที่เป็นผู้ให้จริงๆนะครับสำหรับบอสโจนะครับน่ารักมากจริงๆขอบพระคุณมากๆแล้วก็เมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหมอลำหลายๆค่ายหลายๆเพลงก็เข้ามารับชมนั่นเองครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้มีการ ถ่ายทำ MV นะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็พระครูก็ได้มีโอกาสให้โอกาสนะครับเข้าไปถ่ายทำที่สถานที่ต่างๆนั่นเองครับทุกคนที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เมื่อวานนี้บอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งคือมาแบบสวยหล่อกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ทำให้ นักข่าวหลายสำนักนะครับหรือว่ายูทูบเบอร์หลายคนเอาไปพูดถึงกันเมื่อวานนี้น้องก็มาในชุดแบบศรีสะเกษเลยเนาะทุกคนมันเป็นชุดไทยของศรีสะเกษใช่ไหมครับทุกคนที่น้องแต่งเมื่อวานนี้นะครับดูสวยแล้วก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะครับเราไม่ค่อยเห็นว่าน้องแต่งตัวแบบนี้นะปกติเนี่ยนะครับทุกคนแล้วก็เราได้กลับมาเห็นอีกครั้งหนึ่งก็ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งแบบเมื่อวานนี้น่ารักมากๆและเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่าน้องเนี่ยนะครับก็ได้รับรางวัลน้ำใจจากเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับนะโดยน้องเนี่ยได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ามาลัยจากพ่อรุ่งนะครับมาลัยจากพ่อจิตวัฒน์มาลัยจากแม่นุจนีนะครับจากพี่น้ำหอมนะครับขอบพระคุณที่ฮักแพงอีหลาเด้อจ้าขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆร่ำรวยทุกคนตลอดไปเด้อจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้านะครับเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับน้องก็โอ้โหสวยงามมาในชุดสีชมพูนะครับและก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยว่า FC แฟนคลับน้องนะครับรักน้องมากมายจริงๆไม่ว่าเหล่าบรรดาบ้านฮักก็เพิ่งไปเยี่ยมบ้านน้องมานะครับแล้วก็เข้าไปให้รางวัลน้ำใจน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้ายฮักเกาหลีนะทุกคนมาลายแบบโอ้โหจากอ้ายฮักเกาหลีนะครับตอนนี้คือใครมีโอกาสได้เห็นหน้า อ้ายฮักเกาหลีแล้วบ้างครับต้องบอกได้ว่าอ้ายฮักเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะเป ไมโครโฟนไม่ว่าจะเปสิ่งของต่างๆคือเยอะมากๆจริงๆนะครับต้องบอกได้ว่าเป็นคนที่รักน้องด้วยจิตใจบริสุทธิ์จริงๆนะสำหรับอ้ายฮักเกาหลีนะทุกคนเราจะเห็นได้ว่า support น้องตลอดเวลานะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีโอกาสวิดีโอคุยกับไอ้ฮักเกาหลีแล้วนะครับทุกคนเนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นหน้าเพราะว่าเหมือนกับปิดไฟแล้วก็ไอ้ฮักเนี่ยเขาไม่ได้อยากแบบ เขาเรียกว่าปรากฏตัวนะครับออกสื่อมากมายนักแต่ว่ากำลังใจเนี่ยโอ้โหล้นหลามจริงๆไม่ว่าน้องจะไปแสดงที่ไหนก็มีรางวัลน้ำใจแล้วก็มีของเซอร์ไพรส์จากอ้ายฮักเกาหลีเนี่ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนนะเนี่ยอย่างวันนั้นที่น้องเล่นอยู่ศรีสะเกษนะครับน้องก็ได้โพสต์ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อนพดลนะครับจากอ้ายฮักเกาหลีทุกคนโอ้โหมาลัยล้นคอจริงๆทุกๆวันจริงๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ ล่าสุดพี่ๆเหล่าบรรดาแอดมินบ้านฮักนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจน้องถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะอุ๋งอิ๋งคือยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับไปให้กำลังใจถึงศรีสะเกษกันเลยนะครับเรียกได้ว่าก็ไปชมความสำเร็จของน้องด้วย ไปดูบ้านน้องไปดูสิ่งแวดล้อมต่างๆ ในบ้านน้องก็ถือได้ว่าหลายคนก็ภาคภูมิใจน้ำตาซึมกันไปเลยทีเดียวเนาะจากที่น้องเนี่ยเคยนอนข้างคอกวัว เคยร้องเพลงตามตลาดนะตอนนี้น้องก็คือเป็นซุปตาของเมืองไทยนะครับเป็นครองใจแฟนคลับหลายๆ คนที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับเรียกได้ว่าน้องเนี่ยมหาชนตัวจริงแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากรางวัลการันตีนะครับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับทุกคนลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนต้องเรียกว่า 2 รางวัลนี้ เป็นรางวัลที่พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยทำเพื่อน้องแล้วก็อยากให้น้องได้รับรางวัลนี้เนาะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่โอ้โหการันตีความสามารถการันตีความเป็นมหาชนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับวันนี้เนาะจริงๆไม่ได้อยากมานำเสนอเรื่องนี้เท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่า เราไปเห็นคอมเมนต์ของอาระนั่นแหละครับทุกคนเราก็เลยเห็นว่ารู้สึกว่าโอ้โหขนาดคนในวงยังรักน้องมากมายขนาดนี้ แล้วทำไมคนอื่นนะครับที่ไม่รู้จักน้องถึง คือบางคนอาจจะเกิดด้วยความหนึ่งแหละ น่าจะมีความที่ไม่ชอบส่วนตัว มีความอิจฉา มีความที่อาจจะแบบว่าเห็นน้องโด่งดังเกินไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับนะมันก็จะมีครับทุกคนมันมีอยู่แล้วแหละเราต้องทำใจว่ามีคนรัก ก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดานะครับ มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์จริงๆนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสมองว่าเป็นเรื่องปกติมากๆ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยก้าวผ่านมันมาได้แล้ว ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เชื่อว่าน้องไม่ได้คิดมากกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็น้องเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทำเพื่อแฟนคลับซะมากกว่านะครับ พัฒนาฝีมือตัวเอง พัฒนา เสียงร้องของตัวเองทุกๆวันเพื่อให้ถูกใจแฟนคลับแล้วก็ FC นั่นเองครับน้องไม่ต้องมาสนใจเรื่องนี้หรอกนะครับทุกคนเนาะไม่มีคนดีที่ไหนจะเกลียดคนดีนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ